เรื่องของการขาดแคลนวัคซีนทั่วโลกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่ทำให้การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่ยุติลงสักทีค่ะซึ่งณเวลานี้มีรายงานว่ามีวัคซีนเถื่อนกำลังระบาดอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ ท่ามกลางความพยายามของหลายๆประเทศที่จะสรรหาวัคซีนเพื่อนำมาฉีดให้กับประชาชนในประเทศของตนเพื่อลดการระบาดให้เบาบางลงแต่ว่าการขาดแคลนวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกแล้วก็การที่หลายชาติยักษ์ใหญ่กว้านซื้อไปเกือบหมดเนี่ยนะคะทำให้ตอนนี้มันเกิดตลาดมืดค่ะของการค้าขายวัคซีนในหลายประเทศโดยเฉพาะในแถบอเมริกาใต้ จาบาส บาโบซาผู้ช่วยผู้อำนวยการองค์การสุขภาพของภาคพื้นอเมริกาหรือว่าพาโฮเปิดเผยเมื่อวานนี้นะคะบอกว่ามีข้อมูลทั้งจากเม็กซิโก อาร์เจนตินา บราซิล ว่ามีการขายวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ผ่านโลกออนไลน์ ผ่านตลาดมืด ทั้งที่เป็นวัคซีนจริง แล้วก็วัคซีนปลอม วัคซีนจริงเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าอาจจะเกิดจากการไปขโมยจากศูนย์การแพทย์หรือว่าสถานพยาบาลต่างๆ แล้วก็ไม่แน่ชัดอีกนะคะว่าพอขโมยไปแล้วเนี่ยเขามีการเก็บรักษาอุณหภูมิของวัคซีนที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยสำหรับการฉีดด้วยหรือไม่ โดยเมื่อวันพุธสำนักข่าว Wall Street Journal ก็รายงานนะคะว่าทางบริษัทไฟเซอร์พบวัคซีนลอกเลียนแบบถูกจำหน่ายอยู่ในเม็กซิโกแล้วก็ที่โปแลนด์ด้วยนะคะและพบว่ามีประชาชนในเม็กซิโกอย่างน้อยๆเนี่ยแปดสิบคนฉีดวัคซีนปลอมไปแล้วจากคลินิกในราคาโดสละประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สามหมื่น บาทด้วยกันแต่ยังไม่มีรายงานว่าคนที่ได้รับวัคซีนปลอมไปแล้วเนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ส่วนที่โปแลนด์นะคะก็มีการยึดวัคซีนปลอมได้ก่อนที่จะนำไปฉีดให้กับผู้คนค่ะ คาริสาเอทิเนผู้อำนวยการของพาโฮบอกนะคะว่าองค์กรกังวลอย่างมากต่อความลังเลใจในการรับวัคซีนขอให้ประชาชนหยุดเชื่อข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิดต่างๆที่สร้างความหวาดกลัวและทางองค์การได้ร่วมกันกับทางบริษัทเทคโนโลยีหลายๆหน่วยงานนะคะเพื่อติดตามตรวจสอบข้อมูลที่ไม่ตรงกับความจริงตามโลกออนไลน์เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้มันแพร่กระจายได้เร็วเหลือเกิน เอทิเนบอกว่าตอนนี้ภูมิภาคลาตินอเมริกากำลังเป็นภูมิภาคที่ต้องการวัคซีนเร่งด่วนที่สุดและควรได้รับการแบ่งสรรปันส่วนของวัคซีนโดยเร็วเธอยังย้ำคำเดิมนะคะบอกว่าจะไม่มีใครปลอดภัยจนกว่าทุกคนจะปลอดภัยเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานว่าผู้เสียชีวิตเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งโลกอยู่ที่ลาตินอเมริกาค่ะโดยคิวบาเปอร์โตริโกแล้วก็สาธารณรัฐโดมินิกันก็กำลังเผชิญการระบาดอย่างรุนแรงในรอบนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยแหละค่ะ และถ้าหากว่าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆนะคะ เข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ TNN Live นะคะ รวมถึงยังสามารถติดตามช่องทางอื่นๆได้เข้าไปคลิกที่ลิงก์ที่ขึ้นใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะคะ